สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมกันค่ะ ต้นคูนดอกขาวนะคะ หรือว่าต้นราชพฤกษ์สีขาวนั่นเองค่ะ ชื่อสามัญเขาก็คือ White Rainbow Shower Tree ค่ะ จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญในไม้สกุลนี้นะคะ ในบ้านเราก็จะบอกว่าคูนขาวเนี่ยค่ะ เป็นลูกผสมของกัลปพฤกษ์กับราชพฤกษ์นะคะ โดยที่ฝักจะมีขนนุ่มปกคลุมมากนะคะ ชนิดทั้งดอกที่ไม่มีกลิ่นหอมและดอกที่มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้ากลิ่นหอมก็จะคล้ายกลิ่นของดอกบัวหลวง ซึ่งมาจากถิ่นกำเนิดเมืองโฮโนลูลู รัฐฮาวายของอเมริกา เป็นไม้ยืนต้นลูกผสมสูงประมาณ 5-6 เมตร ไม้จะผลัดใบ เป็นใบประกอบแบบขนนกเรียงสลับกัน ขอบใบเป็นขอบขนาน ปลายก็เป็นสีเขียวแหลมนะคะ ดอกออกเป็นช่อใหญ่แล้วก็ค่อยย้อยลงมานะคะ ตามปลายยอดมีกลีบอยู่ 5 กลีบ ดอกจะเป็นสีขาวตอนเป็นดอกตูมก็จะเป็นสีเหลืองแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสีขาวตอนที่ดอกแก่แล้ว ผลเป็นฝักยาวแล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างใน จะออกดอกในหน้าแล้งเดือนกุมภาถึงพฤษภาคมของทุกปี ก็จะคล้ายกันกับต้นคูนสีเหลืองนั่นเองค่ะ ปีแรกๆก็จะออกดอกช่อสั้นแล้วก็ดอกไม่เยอะ พอปีต่อๆไปก็ดกขึ้นแล้วก็มีช่อยาวขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องการน้ำมากนะคะ ชอบทนแล้งมากกว่า จึงจะออกดอกสีสวยงามมาให้ชมนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ก็จะใช้เป็นการตอนกิ่งหรือว่าทาบกิ่ง เสียบยอดแล้วก็เพาะเมล็ดก็ได้นะคะ ลักษณะนิสัยของคูนขาวชอบแสงแดดจัดหรือว่ากลางแจ้งเลยสำหรับน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการมากนะคะ แล้วก็ทนแล้งในธรรมชาติได้ ดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายหรือว่าดินร่วนเหนียวนะคะปุ๋ยก็ต้องบำรุงด้วยอัตราประมาณ 2-3 กิโลกรัมต่อต้นปีละ 3-4 ครั้งนะคะ แล้วก็โรคที่น่ากังวลมีไหมก็ไม่มีนะคะ ศัตรูก็จะมีพวกหนอนเจาะลำต้นนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้ลำต้นหรือยอดเป็นรูนะคะ ต้องหมั่นสังเกตดูแลอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ในตระกูลของต้นราชพฤกษ์นี่ก็จะเป็นไม้ที่เป็นมงคลอยู่แล้วนะคะ ควรจะปลูกในวันเสาร์ ปลูกทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็ขอให้เป็นต้นไม้ที่มีความเป็นมงคลให้กับบ้านเรือนของท่านผู้ปลูก อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ สำหรับท่านที่มีที่ว่างๆ แล้วก็สนใจชอบต้นไม้สวยงามนะคะ คราวหน้าพบกันใหม่นะคะ จะนำเอารัตนพฤกษ์ค่ะหรือว่าคูนสายรุ้งมาฝากกันนะคะ คอยติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ